ครับก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ ผมอเล็กซ์วันนี้เรามาดูวิธีการส่ง mining นะครับ ขั้นแรกก็ล็อกอินเข้ามาในที่หน้านี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีจำนวนโทเค็นอยู่ที่นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่เมนูหลักนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ Exchange เสร็จแล้วก็ไปที่ Coins Mining Area นะครับ ก็จะเห็นอยู่ว่ามีโทเค็นอยู่เท่าไหร่ที่จะสามารถส่ง mining ได้นะครับ ก็แค่คลิก send token to mining แล้วก็ใส่ transaction password แค่นั้นเองนะครับ กด send แค่นี้เองครับ นี่คือการส่ง mining เสร็จแล้วเราจะไปดูว่าเราจะได้รับตัว coins เมื่อไหร่ ก็เข้าไปที่ตัวประวัตินะครับ in mining history นะครับ ก็จะเห็นอยู่ว่าที่ส่งวันนี้นะครับ จะได้รับเหรียญวันที่ 9 เดือน 6 นะครับ ก็ขั้นตอนมีแค่นี้เองนะครับ สวัสดีครับ